ค่ะสวัสดี เอฟ ซี แฟนช่องทุกคนนะคะมื้อนี้นนทิยากะมาพบมาพ้อกันเป็นเวลาเช้าๆนะคะช่วงหกโมงเช้านะคะบรรยากาศก็ เย็นๆหนาวๆนะคะ ในคลิปนี้จะมีเลขลับเด้อค่ะเด้อเลขลับจากผู้ใหญ่ใจดีนะคะเพิ่นส่งมาให้นนทิยาทางไลน์นะคะ งวดที่ผ่านมานี่เข่าตรงๆนะคะเข่าทั้งบนทั้งล่างเข่าทั้งสามตัวตรงนะคะเพราะว่าเพิ่นให้ตัดในเลขหางเดียวให้ตัดเป็นสองตัวน้ำกับเข่าห้าเจ็ดกับ ห้าเก้าเจ็ดนะคะ เป็นเลขลับ ลับเฉพาะนะคะเพราะว่าส่งมาให้เป็นแนวทางของ เอฟ ซี ทางช่องของเฮานะคะก็ขอขอบบุญขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะคะที่ส่งมาให้เพิ่นบอกว่างวดนี้เป็นงวดที่สองนะคะงวดที่ผ่านมากับเขาเต็มๆก่อนจะไปเว้าถึงเลขลับ เลขลับ นนทิยาก็จะเว้าถึงเลขซองนะคะเด้อสำหรับผู้ใดรอเลขซอง เฮียโกนะคะเพิ่นหมู่บ้านนนทิยาก็ไปตามเฮียบอกว่ายังบ่ทันมานะคะอาจจะเป็น อย่างเร็วนะคะอาจจะเป็นพรุ่งนี้นะคะอาจจะเป็นวันที่ยี่สิบเจ็ดนะคะ เขาก็ค่อยมารอน้ำกันค่อยติดตามน้ำกันว่า จะมาตัวใดนะคะเลขซองของเฮียโกนะคะสำหรับเลขพ่อค้าขายผักบ่แม่นว่านนทิยาจะบ่ตามนะคะ ตามอยู่นะคะแต่ว่าก็ยังบ่ทันมาคือกันนะคะเลขพ่อค้าขายผักเพิ่นยังทันได้ให้ตัวเลขมา ถ้าบ่ทันได้ให้เลขมานนทิยาก็บ่สามารถทายทำบ่สามารถเว้าได้นะคะว่าเลขนี่ จะเป็นตัวใดนะคะ ถ้าเพิ่นส่งมาให้นนทิยาก็จะทายทำให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ชมน้ำกันนะคะหลายๆท่านหลายๆคนก็รอเลขพ่อค้าขายผักนะคะ เดือนนี้มันมีแค่ยี่สิบแปดมื้อนะคะมีแค่ยี่สิบแปดมื้อบ่หลายมื้อ รู้สึกว่าเลขจะออกเร็วกว่าเก่านะคะ บางท่านบางคนก็บ่ทันมั่นใจนะคะบ่ทันมั่นใจ ก็บ่ทันได้ ให้นนทิยาไปถ่ายทำ จัง น้องเป้นะคะน้องเป้ที่ฝันว่าคุณยายเฒ่านะคะยายเฒ่ายายเฒ่ามาบอกเลขน้องเป้ก็ว่าฝันนะนะคะแต่ว่าเขาบ่ทันมั่นใจ วันที่ยี่สิบแปดเขาจังจะให้นนทิยาไปถ่ายทำ จังสิ มีคลิปเลขน้องเป้นะคะสำหรับคุณยายเฒ่าที่ตายไปแล้วมาบอกเลขนะคะงวดที่ผ่านมานั่นก็บอกสี่เจ็ดเก้านะคะก็ออกเก้าเจ็ดนะคะ ค่ะ เลขลับวงในนี่เลขลับ ที่ผู้ใหญ่ส่งให้มานี่นะคะนนทิยาจะอ่าน แล้วก็ทวนซ่าๆแล้วก็ให้ จะโชว์เป็นตัวเลขเป็นพักๆนะคะจะโชว์จนจบคลิปก็บ่ได้นะคะเออลืมไปนะคะลืมไปเลข เอ่อเลข แม่ผีบอกนะคะแม่ผีบอกกับนัด พรุ่งนี้นะคะนัดวันที่ยี่สิบเจ็ดคือกันนะคะเด้อสำหรับผู้ใดรอเลขแม่ผีบอกนะคะเพิ่นก็บอกว่าวันที่ยี่สิบเจ็ดนะคะวันที่ยี่สิบเจ็ดนี่ให้นนทิยา อ่าโทรไปเอาตัวเลขนำแม่เพิ่นนะคะ ว่าเฮาก็ค่อยมาติดตามนำกันว่างวดนี้ จะเข้าหรือจะใกล้เคียงนะคะสำหรับเลขแม่ผีบอกนะคะ ก็บ่เข้าหลายงวดแล้วนะคะ แต่ว่ากับบางคนก็อยากให้ตามให้นนทิยาก็ตามให้นะคะ เพราะว่าเลขแม่ผีบอกมันบ่หลายโตหลายคู่นะคะ นะคะ ในคลิปนี้ก็จะมีเลขลับนะคะ เลขลับ เอ่อ นนทิยาจะอ่านนะคะเด้อจดไว้แล้วก็จะโชว์ตัวเลขให้เห็นเป็นพักๆนะคะ แปดสามเก้านะคะ แปดสามเก้า หกสามห้านะคะ เลขสองคู่นี่ตัวเน้นคือแปดสามเก้าเด้อค่ะเด้อเพิ่นมั่นใจเลขแปดสามเก้านะคะ ตัวกันคือหกสามห้านะคะ เลขสองตัวเพิ่นให้หมุนนะคะเพิ่นกะให้สามห้า สามแปด สามเก้านะคะ แต่ว่าจะกลับบ่กลับนั่นนนทิยาบ่ได้ถามหลายก็นี่นะคะเพิ่นก็ให้มาเป็นแนวทางนะคะเพราะว่างวดที่ผ่านมาเพิ่นบอกว่าเข้าเต็มเต็มเข้าตรงตรงเข้าทั้งบนทั้งล่างนะคะเพราะว่าให้ตัดในหันนะคะงวดที่ผ่านมาเพิ่นก็ให้หาเก้าเจ็ดนะคะ ก็ออกหาเก้าเจ็ด เพิ่นหมุนในหันมันกับออกหาเจ็ดข้างล่างนำนะคะ นะคะงวดนี้ก็ให้มาแปดสามเก้า กับหกสามห้านะคะตัวเน้นจริงๆคือแปดสามเก้าเด้อค่ะเด้อ เลขสองตัวเพิ่นตัดให้ก็มีสามห้าสามแปดสามเก้านะคะ เลขสามตัวตกกันคือหกสามห้านะคะ งวดวันที่หนึ่งมีนาสองห้าหกห้านี่นะคะเขาก็ค่อยมาติดตามนำกันว่าเพิ่นให้มานี่จะเป็น จะใช่หรือจะใกล้เคียงกับบ่มีผู้ใดรู้เด้อค่ะเด้อเพิ่นบอกว่างวดนี้เป็นงวดที่สองนะคะที่มาจากข้างในเพิ่นให้มานะคะเลขลับนะคะเลขลับเฉพาะวงในนะคะนนทิยาจะซูมให้เห็นแล้วก็แคปหน้าจอเด้อค่ะเด้อ อืม เลขลับผู้ใหญ่ใจดีนะคะให้มานะคะ งวดวันที่หนึ่งมีนาสองห้าหกห้านี่นะคะเลขสามตัวให้ แปดสามเก้า หกสามห้านะคะตัวเน้นของเลขสามตัวคือแปดสามเก้า เลขสองตัวก็จะมีสามห้า สามแปดสามเก้านะคะเน้นที่สามแปดกับสามเก้าแล้วค่ะเด้อที่นนทิยาขีดเส้นใต้สีแดงไว้เนี่ยนะคะเลขสามตัวเน้นที่ แปดสามเก้านะคะ ขีดเส้นใต้สีแดงจดไว้แคปหน้าจอไว้เปรียบเทียบกับหลายๆสำนักนะคะ เบิ่งเป็นการบันเทิงเป็นแนวทางก็ได้นะคะเพราะว่างวดนี้เป็นงวดที่สอง งวดที่ผ่านมาเนี่ยเพิ่นให้ห้าเก้าเจ็ด เพิ่นตัดหน้าตัดหลังกับเขาทั้งบนทั้งล่างนะคะสำหรับเลขสองตัวเลขสามตัวกับเขาตรงๆนะคะ งวดนี้จะเป็นงวดที่สองจะใช่หรือไม่ใช่เขาก็ค่อยมาติดตามน้ำกันนะคะเลขลับเฉพาะวงในนะคะ อันนี้เป็นเลขลับผู้ใหญ่ใจดีให้มานะคะ นนทิยาก็บ่อยากเว้า ได้หลายไปกว่านี้นะคะ เพิ่นส่งมาให้เป็นแนวทางให้เฉพาะ เอฟ ซี ทางช่องของเฮานะคะ นะคะ นนทิยาก็จะเว้าอย่างอื่นไปแล้วก็จะโซ่ตัวเลขเป็นพักๆเด้อค่ะเด้อ สำหรับผู้ใดรอเลขเอ่อ เลขโค้งสุดท้ายนะคะโค้งสุดท้ายของยายสอก็ ถ่าจักหน่อยเด้อค่ะเด้อถ้าเพิ่นฝันเพิ่นมั่นใจแล้วเพิ่นขึ้นป้ายให้เด้อนนทิยาจะไปตามให้นะคะ สำหรับเลขเกนางนะคะเลขเกนางเลขวิ่งเกนางนี่ก็รู้สึกว่าจาก เข่าสองงวดแล้วนะคะงวดแรกเพิ่นให้แต่ว่าบ่ได้เอาลงช่องนะคะเพิ่นให้ สามนะคะวิ่งสาม เลขวิ่งเกนางเพิ่นให้สามมันก็ออกสามศูนย์แปดข้างล่างก็ออกสามศูนย์ นะคะเลขงวดงวดที่ผ่านมานี่เกนางบอกให้วิ่งหานะคะมันก็ออกหาเก้าเจ็ดข้างล่างก็ออกหาเจ็ดนะคะแต่ว่างวดนี้จะเป็นเลขวิ่งตัวใดเราก็ค่อยมาติดตามน้ำกันนะคะเพราะว่านนทิยาไปตามแล้วนะคะเลขเกนางเลขวิ่งนี่นะคะเพิ่นก็บอกว่า เอ่อใกล้ๆมือจังมานะคะเพิ่นบ่ทันมั่นใจของเลข เลขจับคู่นะคะ เลขวิ่งเพิ่นก็เว้าเกินๆมาแล้วนะคะแต่ว่าเลขจับคู่เพิ่นบ่ทันมั่นใจ เดี๋ยว บ่เกินพรุ่งนี้นะคะนนทิยาจะไปตามให้สำหรับเลขวิ่งเกนางนะคะ แล้วก็เลขแม่ค่ำแม่ค่ำนนทิยาก็บ่ทันได้ตามโค้งสุดท้ายนะคะว่าแม่ค่ำซื้อไว้แล้วฝันดีบ่นะคะ บ่เกินมือสองมือนี่นะคะนนทิยาจะไปตามให้ว่าแม่ค่ำซื้อเลขไว้ฝันดีบ่ บางท่านบางคนก็บ่กล้าลงทุนนะคะเพราะว่าแม่ค่ำงวดที่ผ่านมานี่ก็หลุดนะคะเลขตัวเลขก็มีเข้ามีหลุดเป็นเรื่องธรรมดาเรื่องธรรมชาตินะคะนนทิยานี่ก็เป็นแค่สื่อนำเสนอ บ่สามารถรู้ล่วงหน้าว่าเลขสิออกตัวใดเด้อค่ะเด้อเลขทุกตัวเขาได้หลุดได้นะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังรับชมนะคะแต่ว่าในคลิปนี้ จะมีเป็นเลขลับเด้อค่ะเด้อเลขลับจากผู้ใหญ่ใจดีให้มานะคะงวดที่ผ่านมานั่น นนทิยาสอบถามว่างวดนี้เป็นงวดที่สองนะคะงวดที่ผ่านมา เข้า ห้าเก้าเจ็ด ข้างล่างก็เข้าห้าเจ็ดนะคะเพราะว่าเพิ่นให้หมุนในเลขสามตัวนะคะ นะคะเดี๋ยวนนทิยาจะซูมให้เห็นอีกรอบนึงแล้วก็ปิดคลิปเลยเด้อค่ะเด้อ นะคะเลขลับวงในนะคะเลขลับนะคะจากผู้ใหญ่ใจดีที่ไม่ประสงค์ออกนามนะคะงวดวันที่หนึ่งมีนาสองห้าหกห้านี่นะคะเพิ่นให้มาแปดสามเก้า โตกันคือหกสามห้านะคะ โตเน้นคือแปดสามเก้านะคะที่นนทิยาขีดเส้นใต้สีแดงไว้นี่นะคะ แล้วก็เลขสองโตเพิ่นตัดออกมาสามห้าสามแปดสามเก้านะคะเน้นที่สามแปดกับสามเก้านะคะ ดูดีๆนนทิยาคิดว่าเพิ่นเน้นเลขสามนะคะเด้อสำหรับผู้ใดมักวิ่งมักแล่นนะจะเป็นเลขสามนะคะ มีเลขสามติดทั้งหมดนะคะ นะคะจดไว้แคปหน้าจอไว้เปรียบเทียบกับหลายๆสำนักนะคะชอบก็ค่อยจัดค่อยลงทุนนะคะ บ่ชอบก็เบิ่งเป็นการบันเทิงก็ได้งวดนี้เป็นงวดที่สองนะคะเด้อ ตามนนทิยาสอบถามมานะคะงวดนี้เป็นงวดที่สองนะคะ จะใช่หรือจะใกล้เคียงเขาก็ค่อยมาติดตามน้ำกันนะคะ คิดดีๆก่อนค่อยลงทุนนะคะอันนี้เป็นเลขลับนะคะจากผู้ใหญ่ใจดี งวดวันที่หนึ่งมีนาสองห้าหกห้านี่นะคะ เลขสามตัวแปดสามเก้าหกสามห้า เน้นที่แปดสามเก้านะคะลองลงมานี่เลขสองตัวก็จะมีสามห้าสามแปดสามเก้าตัวเน้นของเลขสองตัวคือสามแปดกับสามเก้านะคะนนทิยาก็ขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี โชคดีมีชัยถูกหวยร่ำรวยไปน้ำกันโชคดีสวัสดีค่ะ